ถ้าความสำเร็จคือสิ่งที่อยู่ข้างหน้าคุณ เปรียบเทียบว่าถ้าณตอนนี้คุณเป็นนักกีฬา การที่จะเดินออกไปข้างหน้า หรือก้าวขาออกไป คุณต้องการกำลังขา หรือต้องการกำลังใจ ไม่ว่าเราจะทำอะไรสักอย่าง ยิ่งถ้าเราเป็นมือใหม่ สังเกตไหมคะว่า ไม่ว่าเราจะทำอะไร เราคิดว่าเราพยายามมากแล้ว เรามีทักษะ เรามีความคล่องตัว เราเก่ง แต่ทำไมเราถึงยังเริ่มไม่ได้สักที ทำไมมันเหมือนมีอะไรทุกอย่างเลย ที่มันยังไม่พร้อม เราไม่คิดว่ามันจะดีมากพอจนจะเริ่มต้นได้สักที เรายังคงคาดหวังว่ามันน่าจะสมบูรณ์แบบกว่านี้ ถ้าเป็นไปได้ เราอยากจะให้มันดีสุดๆ ในวันที่เราออกตัว อยากจะพร้อม พร้อมสุดๆ อยากจะให้มันปัง มันประสบความสำเร็จทันทีที่เราเริ่มทำ คุณคิดแบบนั้นไหมคะ และเมื่อมองไปข้างๆ ทำไมเพื่อนฝูงรอบกาย คนที่เริ่มต้นกันมาพร้อมกันกับเรา แต่ณวันนี้เขาไปได้ไกลกว่าเราแล้ว ความแตกต่างระหว่างเรากับเขา มันอยู่ตรงไหนคะ วันหนึ่งถ้าเรามีความรู้สึกว่า ฉันเก่ง ฉันพร้อม ฉันทำทุกอย่างได้ดีกว่าหลายๆคน คนรอบตัวที่เห็นอยู่ ก็เท่านั้นเอง ไม่มีใครที่จะรู้มากไปกว่าฉัน ถ้าจะนับเรื่องประสบการณ์แล้ว ถ้าจะนับเรื่องความเก่งกาจ หลายๆคนสู้ฉันไม่ได้เลยสักนิดเดียว จริงๆแล้วเวลาเรามองคนอื่น เราก็รู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมันก็ไม่ยากนี่นา แต่จริงๆ ฉันทำได้อยู่แล้ว ฉันทำได้ดีกว่านั้นด้วย และอีกอย่างหนึ่ง เวลาที่ฉันจะต้องทำอะไรสักอย่างในวันนี้ ฉันก็ขอรอก่อนละกัน รอให้มันพร้อมไปกว่านี้ ฉันผัดวันประกันพรุ่ง โดยที่ฉันไม่ได้รู้หรอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันทำลงไปณตอนนี้ จริงๆแล้ว ฉันแค่กลัว ก็ไม่นะ ไม่ได้กลัวการแข่งขัน ไม่ได้กลัวว่าจะทำไม่ได้ แล้วก็รู้ว่าถ้าทำฉันก็ต้องทำได้ดีแน่นอน เพราะฉันมั่นใจ ฉันเก่ง ฉันพยายามมาเยอะ ฉันเรียนรู้มามาก ประสบการณ์ตรงฉันก็เยอะ ฉันว่าฉันเก่งกว่าหลายๆคนที่ทำอยู่ ฉันดูแล้วก็ยังไม่มีใครทำได้ดีเท่าฉันนะ แต่การที่ฉันยังไม่ทำนะวันนี้ ก็เพราะว่าฉันอยากทำให้มันดีกว่านี้ เวลาที่ฉันทำอะไร ฉันก็อยากทำให้มันยิ่งใหญ่ไปเลย เวลาที่จะทำอะไรสักอย่าง จริงๆแล้ว ถ้าจะเริ่มวันนี้ก็เริ่มได้ แต่มันก็ยังไม่อยากทำ ถ้าจะบอกว่ายังไม่พร้อม จริงๆก็พร้อมแหละ เวลาที่เราพูดกับตัวเองแบบนี้ เคยสังเกตไหมคะว่า เราเองต่างก็อาจจะมีความรู้สึกแบบนี้ในบางครั้ง และถ้าเราได้มองลึกลงไปในใจแล้ว เราแค่กลัว หรือเรารู้สึกว่า เรากำลังอยากจะอยู่ใน comfort zone ไปนานๆ แต่ถ้าจะบอกว่า comfort zone เท่ากับ money zone ถ้าคุณออกมาได้เร็ว เงินก็สะพัดกลับมาเร็วเท่านั้น การที่จะทำให้คุณรู้สึกถึงความมั่นคงปลอดภัย แต่คือการที่ยังไม่ได้ก้าวออกมาสักที ถ้าคุณยังไม่ได้ทำ คุณอย่าบอกว่าคุณทำได้ และถ้าคุณต้องการกำลังใจในการที่จะกล้าที่จะก้าวออกมาแล้วเริ่มเดินทาง ไปสู่ความสำเร็จที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ เราไม่จำเป็นที่จะต้องรอพร้อม เราไม่จำเป็นที่จะต้องคิดว่าเราดีที่สุดแล้วถึงจะกล้าก้าว หนทางข้างหน้าจะไกลแค่ไหน สิ่งที่คุณมุ่งหวังจะยากเพียงใด เพียงแค่คุณรู้สึกว่ายังไงคุณก็ต้องเดินทาง ยังไงคุณก็ต้องทำ คุณก็ต้องตัดสินใจที่จะก้าวแรกออกมา แค่รู้สึกว่าคุณกล้าที่จะเริ่ม หลังจากนั้นการเดินทางต่อไป คุณก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ ค่อยๆมีความพยายามสะสมความเก่งกาจของคุณไปในระหว่างทาง ระหว่างนั้น สิ่งที่คุณได้ก็คือ เมื่อคุณตัดสินใจแล้ว คุณเริ่มทำมัน คุณสามารถที่จะเรียนรู้ไป ถ้ามันไม่ดีอย่างที่ตั้งใจ คุณก็สามารถที่จะพัฒนาและแก้ไขปรับปรุงได้ ความสำเร็จในปลายทางเป็นเรื่องไม่ยาก เพราะว่าถ้าคุณรู้สึกว่าคุณได้เริ่มแล้ว ต่อไปคุณจะกล้าและคุณจะเดินทางต่อไปเรื่อยๆ การเดินทางไปจนถึงจุดหมายนั้น ต้องการระยะเวลา ระยะทางที่เดินไม่ว่าจะไกลแค่ไหน สำคัญมากที่สุดคือก้าวแรก ถ้าคุณไม่กล้าที่จะเริ่ม คุณอย่าบอกว่าคุณทำได้ และถ้าวันหนึ่งคุณรู้สึกว่าคุณเตรียมพร้อมทุกอย่างแล้ว แต่ยังไงคุณก็ยังไม่เริ่ม ก็เท่ากับว่าความสำเร็จที่คุณต้องการ มันอยู่ไกล ไกลจนคุณอาจจะไปไม่ถึง และยิ่งหากคุณไม่ตัดสินใจในวันนี้ คุณยืดเยื้อรอเวลาต่อไป ใครๆเขาเริ่มเดินทางไปไกลแล้ว เขาก็จะปล่อยให้คุณล้าหลังอยู่กับที่ จำไว้นะคะ ปัจจุบันนี้ปลาใหญ่ไม่ได้กินปลาเล็ก แต่ปลาเร็วกินปลาช้า ยิ่งตัดสินใจช้า ตัดสินใจนาน ไม่เริ่มลงมือสักที ถ้าคุณไม่กดปุ่มสตาร์ท ความสำเร็จที่คุณมุ่งหวังก็อีกไกล และตราบใดที่คุณยังไม่เริ่ม ก็คิดได้เลยว่า คนอื่นเขาสำเร็จไปไกลแล้ว คุณก็ยังอยู่กับที่ พร้อมกับความภาคภูมิใจว่า ฉันเก่ง แต่ฉันก็ยังทำอะไรไม่ได้ เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกๆคนนะคะ ที่ยังรู้สึกกลัว ไม่กล้า อย่าลืมว่าทุกๆการเดินทางไม่ว่าจะไกลแสนไกลแค่ไหน แต่ก้าวที่สำคัญที่สุดคือก้าวแรกที่คุณกล้าที่จะก้าว ถ้าใครมีความกลัวหรือความวิตกกังวลในเรื่องไหนทำให้ไม่กล้าที่จะตัดสินใจเริ่มสักที เขียนลงมาคุยกันนะคะ เขียนลงมาเล่าให้ฟังว่าคุณกลัวอะไร โค้ชเอนจอย Happy Station Podcast เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนค่ะ